เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักในวงการเกม One Punch Man กันทุกคนเลยนะฮะ ตอนนี้ไลฟ์ขึ้นมาแล้วยังครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ everybody I will do นะครับว่าใครจะมาคอมเมนต์ไลฟ์นี้เป็นคนแรกตอนนี้คือยังเงียบเลยยังไม่มีใครอ่ะคือแบบน้องๆก็งงดิแบบเฮ้ยพี่เจแบบอยู่ดีทำไมมาไลฟ์วะเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย เอามาแล้วครับคุณนายวิเศษฟักเสือนะฮะคนนี้มาเร็วเกินโอ้โห มาเร็วมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะจ๊ะพี่เจขอแชร์ ลิงก์ เอ้ยไม่ใช่ สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer นะครับวันนี้เราจะมาเหมือนเดิมครับทุกๆวันเสาร์เราจะมาลงศึกดวลกัน เราจะเจอศึกดวลกัน นะฮะ คลิปวันนี้จานโหดมากเหรอเฮ้ย ผมไม่ได้เป็นคนโหดนะจริงๆผมเป็นคนน่ารักนี่ครับวันนี้เราจะมาลงทีมปีศาจกันหลังจากที่2 week ที่ผ่านมาเราลงทีมฮีโร่แล้วเราได้แชมป์2 week เลยวันนี้ผมเลยแบบว่า อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเฮ้ยสวัสดีพีทีจิ๋วครับ พี่เจครับกิจกรรมดาบอะตอมใช้เพชรซื้อพลังงานถึงเท่าไหร่ครับ มันต้องซื้อด้วยเหรอมันก็ใช้นะมันก็ใช้เพชรซื้อพลังงานแต่ว่า มันต้องปั๊มเลเวลอ่ะมันต้องปั๊มเลเวลอ่ะ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ จานครับ ยานโบลอสล่ะครับยานโบลอสนี่ไงยานโบลอสนะ เฮ้ย item drop พอดีเลย ได้มาเป็นอะไรเงิน 8,500 โอ้โหของอย่างกากเลย สวัสดีครับทุกๆคนกล้องตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดนะพอดีแบตกล้องหมด <laughs> กำลังชาร์จแบตกล้องอยู่ เดี๋ยวรอตอนที่ประลองนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเสียบแบตกล้องแล้วลองเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ พลังพี่จะ3 ล้านแล้วเฮ้ยช้าพลังผมถือว่าช้าอยู่คนอื่นเขาขึ้น3ลง3 ล้านกันหมดแล้วครับ สวัสดีคิง โอ้โหให้ตอบคำถามเหรอ refresh ทุกวันจันทร์ รับทุก6 ชั่วโมงฮะอาทิตย์นี่ไงโอ้โหแบบตอบคำถามด้วยความว่องไวแสง เก่งเกินครับ โดนเผารองเท้าเป็นไงบ้างครับพี่ ไอ้พวกนี้มันเป็นรองเท้ามันไม่ใช่รองเท้าจริงอันนั้นเป็นรองเท้าหลอก ก็ทำผมแบบขนลุกตั้งนานปะโถเอ้ย เปิดกล้องไว้ๆนะครับอันนี้คืออยากให้ผมเปิดกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อน สวัสดีครับทุกคนที่น่ารัก ทำไมมันขึ้นว่าให้อัพอะไรวะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรให้อัพเลย ฮะ เข้ามาในบ้านอ๋อให้แจ้งเตือนปาร์ตี้เหรอ ให้แจ้งเตือนปาร์ตี้โอเคนะใส่แค่ ของบวก ไวก็พอนะฮะ จานไปเป็นอันดับหนึ่งของอีกเซิร์ฟเลยมันข้ามเซิร์ฟยังไงล่ะมันต้องรอมันรวมเซิร์ฟก่อนนะครับน้องๆพลัง100,000เอาเข้า clan ได้ไหมตอนนี้น่าจะรับประมาณ800,000ขึ้นครับผม น่าจะรับ800,000ขึ้นครับ ขอแบบ active หน่อยอะแบบว่า ช่วยทำ quest guild ช่วยกันตี war อะไรเงี้ย โอ้ยทุเรศเกินไอ้เบิ้ม คน stream อยู่มันเลย ไม่ไหวไม่ไหว มาครับผม สู้ได้ป่าวะ ที่มันกัดก่อนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาครับโกลิบาสเราเปิดก่อนไป1 step อ้วกไปครับผมติดพิษไป2ตัวยังไงวัคซีนแมนบอกไวกว่าได้เปรียบยุทธภพมันวัดกันที่ความไวผู้ตายหมดเลยแถวหน้ามาดิติดพิษโอ้โหติดพิษ 3-4 ตัวเลยเหรอเอาดิแถวหน้าตายหมดแล้วนะ เออฆ่าไปเลยตัวนั้นน่ะไม่โหดตัวนั้นน่ะไม่โหด เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นกัดก่อนแรงไปกัดก่อนแรงไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเลือดผมลดเป็นสายน้ำเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่ดีเรือจอดไม่ได้ ไม่เป็นไรเรามีก๊อกสองเรามีก๊อกสองเฮ้ยกัดก่อนโคตรแรงเลยตีนี้ บูมไปดินี่ไงหนัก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  โบลอสบอกก้านคอเหมือนพี่บัวขาว มาดิวะต่อยใครไม่ต่อยไปต่อยแท้งของพี่แทงพี่แบบ อมตะอยู่แล้วอมตะอยู่แล้ว โคตรโคตรแน่นเลยอะ แต่แม่งกัดแรงจริงนะแม่งกัดก่อนแรงจริงอะ แม่งกัดก่อนแรงจริง โอเคครับผมได้แชมป์ว่ะ ผมได้แชมป์ว่ะครับน้องๆนั่นไงเป็นอย่างที่ผมคิดเลยนะฮะว่าสายฮีโร่เนี่ยก็เป็นซุยคางิที่ได้ไปนะ โหมันว่ะ โอเคครับรับ item ครับรับแท่งฟงแท่งไฟ จากนั้นเราก็มารับ item ทั้งหมด เฮ้ยนักเรียนคนใหม่ครับ overtime นักเรียนหลังคนใหม่ครับยินดีต้อนรับนะครับ welcome bro หน้าขากหวานปั้นดีไหมครับดีครับผม โอเคกิวเราได้ทั้ง2แชมป์เลย guild master เราได้ทั้งแชมป์ ได้ทั้งแชมป์ ได้ทั้งแชมป์อันนี้เลยทั้ง ทำไมรับไม่ได้อะ ทำไมมันกดรับไม่ได้ ได้ทั้งแชมป์ฮีโร่แล้วก็แชมป์ปีศาจเลยนะครับผม
แชมป์ลูกชิ้นได้ปะ
พี่พลังผม1,700,000เอาเข้ากิวได้ไหม ไหนน้องน้องพลัง1,700,000คนในเซิร์ฟผมมันมีอยู่1,700,000อยู่ไม่กี่คน ไอ้มาเลเซียนบอยนี่เหรอ น้องคือไอ้มาเลเซียนบอยเหรอ
นี่ไงสาขาสองไอ้คนนี้เปิด เนี่ย
<laughs> ไอคนนี้ชื่อก็โอ้โห
ไอ้คนนี้เปิดสาขาสอง
กูเอามันออกจากกิวได้ป่าวะ นะ เอามันออกจากกิวได้ป่าวะ
ให้คนนี้เปิดสาขาสอง
<laughs> ผมเอามันไว้ในกิวที่ผมมีความผิดอะไรประมาณน้องๆอะ
สมรู้ร่วมคิด
สมรู้ร่วมคิดก็เหี้ยแล้ว โอเค รับ item รัวๆครับ item เยอะมากมาย item เยอะมากมาย โอเคครับ แล้วผมอัพก่อนนะ
聞かれなかったから。
俺は強者しか認めねえ。
อัพอะตอมิกแล้วกัน อัพอะตอมิกให้เป็น3 ดาวไปเลยแป๊บนึงนะถอดของก่อน ถอดของถอดของสู้เสร็จแล้ว
私は人間どもが環境汚染を繰り返す。
เอาของใครไปใส่ให้ใครบ้างวะเนี่ย
倒すことなど不可能なのだからな。
เอาของออกจาก โกลิบาสก่อนแล้วก็เอาไปใส่คืนให้เด็กเวลนะฮะ
何それ、くだらないな。
เนี่ยเด็กผมจะใส่ของประมาณนี้นะ เนี่ยเป็นแบบเน้นไวไว้ก่อนอ่ะคือไม่ต้องเน้นว่าแบบโจมตีมันต้องแรง นะเน้นไวไว้ก่อน นี่ใส่ประมาณนี้เลย ใส่ประมาณนี้เลยครับ ทำไมจานตัวเยอะจังก็เก็บดองๆไว้เรื่อยๆอ่ะ
俺は強者しか認めねえ。
โอเค จากนั้นเอาของ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれたワクチンマンだ。
อะตอมิกมาคืนก่อน
俺は強者しか認めねえ。
อะตอมิกนี่ใส่เป็นเซตนักดาบครับ นักดาบเนี่ยจะเน้นเป็นโจมตีกับไวนะฮะ โจมตีกับไวล้วนๆเลย ไม่มีวัวผสม เฮ้ย อันนี้มี option เพิ่มว่ะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้มี option เพิ่มโจมตีไวเหมือนกัน แต่ช่างมาเถอะ โอเค ใส่ครบยังวะ จากนั้น
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれた
วัคซีนแมนเอาของตัวเองไปใส่ไว้คืนนะฮะ
ワクチンマンだ。
ของตัวเองก็ใส่เซตนักดาบธรรมดาน่ารักน่ารัก ใส่ของน่ารักน่ารักไปก่อน แล้วก็โกลิบาส
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
ใส่อัศวินไปหล่อๆลูกชาย นี่ผมใส่ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้สู้ก็แบบเอาอะไรใส่ขำๆไปก่อนได้นะฮะ พี่อยู่เซิร์ฟอะไรอยู่เซิร์ฟ127ครับผม
自分たちに進化の必要性がないと思っているボンクラどもに。
โอเคโอเค
あなたの意見が聞きたいな。
ของเราใส่คืนครบยังอะ ตอนนี้พลังเรา2,640,000ละ โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเดี๋ยวผมต้องรีบไปละเรานัดเขาไว้นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับยังไงขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่เข้ามารับชมกันเยอะมากๆเลย นะฮะสำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับทุกๆคน เป็นไงสายกัดกอดเราถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าเล่นได้อยู่ ถือว่าเล่นได้อยู่
何それ、くだらないな。
ไอเทมใส่ครบเนาะโอเค
聞かれなかったからだ。
ไม่ตกคงตกขาดอะไร บ๊ายบายครับทุกคน see you again next time bro.